เฮมจอยเอ้ยแต่เขามันเฮมแน่ไม่จะมาเมื่อกางบ่ากว่าอาดินเด่นฮะอันนี้เมื่อจิมอาโอ้ยแต่ป้ามเชื่อดอกสมาต์แต่จีเซืยนะนี่ยามเมื่อบ้ากันเด่นกลองเรียมตายตลอดสหัสโมงนี่ฮะแล้วนี่โอเคในเมื่อจะกลายครอแฮมฮะอ๋อแล้วนี่ก็เกาะแย่งปีระไวทเติมเอิ่มแฮมเอิ่มเยอรักเมื่อแอปเปิลรักเมื่อสึกเจอเลยแอปเปิลเอ้ย เมย์เสื้อมันซอเออเมย์เออกินละนี่กิ่ซี่ละพายบ่ได้บ่ได้อานเดียวโอจีอาําอันไม่แต่งเรียกเอไอเออ่ะจิมอาวันเล่ง <ility> วันไรยออเออเหียมเออเมื่อแล้วไอเออจะรักเมียวรักเยออําพิทยเออสองพันปีต่อยอ เกิดเป็นว <pelled> ันผ oh, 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 oh. ัดม like ือเร็วป so <zag> ุ๊บเครื่องปุ๊บลงเครื่องกัมราเดยิมสวดยิมบวรว้าวเอ้ยไปตรุปโอ้ยงกันมาเอากก็พลุกเนยเวียกเปรี้ยวของอรเดเรวยอดเกือบหานเรื่องสวดแบปุ๊บเครื่องกันสวดน่าอัมบอฮาเดกัมปรากําปราเน่ยเมื่อมาอย่างไหมอันเดชปุ๊บเครื่องน่าเต้นห้อยนกศรซับเนี่ กีอย่งก้นนี่ย,ยัวจงไดหมดแวมกมอกกหละบานี่ะปูเครืงปูนี่ันอบรารมือเปลี่ยห้องพิงเปลี่ยมือกลีอันเปลี่ยปอกางกลางเดกขัว,วมสมารุงมารุงเอื้ดดอเปลี่ยน,นดปมอ,มอดปเอออันเดียปูเครือ่องเอมเครื่องกดปูยักลัดอันเดปูมือสกีเอเรื่องวันกันสาวสาบปัดก็ปูแต่หัวแทว่าลายวิยัววิปานดอเสมอโอ้เฮ้ยสให้มันอกกีเดีเครื่องนี่คะ เดียวเดีวกูปุนะดีเอบาร์นเบแบเนี่เดี๋วมเลี้ปุนะมบ่มาเก็บระมือาไงมเก่งเกี่ยแม่แม่ก้ามเอาบางสัมไงมงโอกี่กี่มึงรวยเสื้อส้นเล็บซ้อนๆกูปุกเครื่องนี้แล้วะมึมึงไปนี่มึกมึไปนี่มึมึไปมึมึไปเออมาคักอยูตะบอไปพัดนี่ไอ้ซาดจะภาพซาดแตงมืงยูไดบพัดอกอสกอแล้ว ไม่อ่ามาึงเราเนะนี่ยเทียงเนี่ยมันคือเทียงหน้าไม่ตาเพ่งมึงเราเนี่ยฮะดูเครื่องจ้างว่มดามันบ้าตัวเหรอเฮ้ยอึดเมขอโทษขอโทษเ้ยงึดสุดอากันหน้ยโอ้นี่สก็อก,กอ,อกสกอกนั่หนี่สกคนี้กลโอ้นี่นวายกวายลวกตัวจะๆโอปิดซัมตรโอกีฮะโอ้กปิดจามาบม่เบดไ้ซัมนี่โอ้บากก็สัวแถวอะคันรอมบไม่เฮบ้านี่คันบาคาดเบสืสกีอันโอ้สกีอันโอ้ไอไงไ Huuu, kela nyung sermuk o. Sergong ha e, gul ni. Huu, nyung kaki kuk. Sergong po bar, teng po bar si. Serung a ken ham. Serung a bun ham. Huuu, verku verku verku, han mud han muwe. Ham bat perngu, ngakai rung Ba ni. Ia pokio sok jua masah, si sim loy. Wo, e, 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 โอ้สกีบาดกง่าเลยเออบาเออมึงเจอบาก็เพื่อนได้เล้วสกีจะเดเมซะเจอจันกระตายแตเวยมัโสีกบปล่อยโอ้สีทองน้ำเลือดลื่นสีทองน้ำเลือลื่นเยกาก้าจ่อนเลยเยก่าก่าเกาจับเลยเลยเมยจับเลยนี่อะไรเมยุกหน่อยมุดเหยเกือบ้าบงกาเอออรอยริมหวยใร้ยเขดควงห่วงกล้าห่วงเอะเมย์เอ เฮียงเอนมดั้ท่านเฮียงมาเกินเมืเ่อเคินเฮียงแต่บ่อไม่พัดไอ้เตียงมือหะจับจับลึกจับอันลึกจับอันลึกมากข้าองค์กล้าเป็นกล้ารถตีนรถตีนโอ้ตารวยห่วงกล้าลื่นห่วงเยอะเฮ้ยไม่